น้องโดมกลับไปแล้วมั้งยายไก่ไม่อ่าน น้อยใจแล้วมั้งยายไก่มองไม่ทัน ฮะยายไก่มองไม่ทัน ป้าปูสวัสดีค่ะยายอิงออนสวัสดีค่ะคุณชูใจ ยายอิงออนสวัสดีค่ะคุณชูใจ <coughs> ขอขอบคุณค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอขอบคุณพี่จำลองค่ะ คุณค่ะคุณค่ะชาพาเนาะ สวัสดีค่ะยายอิงออนคุณชูใจสวัสดียายอิงออนค่ะ ยายอิงออนก็สวัสดีค่ะป้าปู น้องโดมสงสัยกลับบ้านแล้วน้องโดมอ่ะ ใส่ประแจยังไม่ได้ใส่ให้เลย กลับบ้านแล้วน้องโดมขอประแจไม่ได้ดั่งใจไปแล้วมั้ง แอบฟังอยู่หรือเปล่าน้องโดม น้องเซอร์โมก็ bye bye ค่ะน้องเซอร์โมยายไก่ขอขอบคุณนะคะขอให้น้องเซอร์โมสุขภาพแข็งแรงค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนค่ะน้องเซอร์โมมาให้กำลังใจแม่ไก่ ขอขอบคุณนะคะแม่ไก่ขอตัวนะคะจ้า แม่กาสลองคนไปทั่วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่กาสลอง แม่กาสลองคนไปทั่วสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แม่กาสลองก็ ส่งสติ๊กเกอร์อีโมจิน่ารักน่ารักมาค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทั้ง27 love ค่ะมาให้กำลังใจขอขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกกำลังใจ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สงสัยน้องโดมไปแล้วล่ะ ให้ใส่ประแจไม่มองไม่เห็นสักที ขอบคุณ10 ล้านดวงใจค่ะขอบคุณ27 love ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณเทวีค่ะคุณเทวีมาให้กำลังใจยายไก่ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่กาสลอง คุณเทวีสวัสดีคุณแม่กาสลองค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทั้ง 27 เลิฟค่ะ ขอบคุณ 10 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณ 10 ล้านดวงใจค่ะ ยายไก่ก็ได้มาลัยน้ำใจสามคนนะคะ เดี๋ยวยายไก่ก็กำลังหัดโยนอยู่ ต้องหัดเนาะ ไม่หัดก็ไม่เป็น สวัสดีค่ะ น้องฉีจี้ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณนงนาท สวัสดีทุกท่าน ทั้ง 27 เลิฟค่ะ น้องฉีจี้นะ คุณสมรักนี่ น้องฉีจี้ สวัสดีค่ะ คุณฉีจี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจขอขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกกำลังใจค่ะ เดี๋ยวยายไก่ดูแบตก่อน ยังต่อได้อีกอยู่ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คุณเทวี ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนค่ะ บ๊ายบาย ขอให้คุณเทวีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ คุณเทวี อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนค่ะ ยายไก่ชาร์จแบตเครื่องนี้ก็จะไปชาร์จเครื่องนั้นต่ออีก แบตมันหมดไวนะ แบตมันหมดไวนะ สลับกัน สลับกันค่ะ ต้องใส่สลับกันนะ แบตเนี่ย แบตมันหมดไวนะ